สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เด็กๆก็มาเจอกับคุณครูต้าอีกแล้วนะคะ คิดถึงกันไหมคะเด็กๆนะคะเมื่อวานเด็กๆได้เจอกับคุณครูจันแล้วนะคะคุณครูจันจัดกิจกรรมในการ รับฟังเสียงเห็นไหมให้เด็กๆทายเสียงเด็กสนุกไหมคะลูกนะคะครูต้าเปิดดูครูต้าว่ามันก็สนุกดีนะคะลูกนะทายเสียงต่างๆว่าเป็นเสียงอะไรเห็นไหมคะเด็กๆก็รู้แล้วว่า เอาไว้ว่าส่วนใดของการได้ยินคืออะไรคะ หูใช่ไหมคะหูของเราคืออวัยวะที่ มีหน้าที่การได้ยินนะคะวันนี้ครูตั๊กก็จะมาจัดกิจกรรมนะอะไรนะ นะคะ วันๆเด็กๆรับประทานอาหารเยอะมากเลยนะคะและเด็กๆรู้ไหมว่าอวัยวะส่วนใดนะคะที่รับรสชาติของอาหารที่เด็กๆรับประทานเข้าไป เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้นะคะเดี๋ยวครูตั๊กจะมาเปิดวิดีโอให้เด็กดูก่อนที่เด็กๆจะดูวิดีโอเรามายืดเหยียดยืดเหยียดร่างกายกันหน่อยนะคะร่างกายของเราจะไหมคะจะได้แข็งแรงสดชื่นแล้วก็เบิกบานด้วยถ้าเด็กพร้อมแล้วยืนเลยค่ะลูก ยืนเลยนะคะยืนตามครูตั๊กเลยนะคะ ยืนตรงนะลูก ยืนตรงแขนตรงนะคะแล้วก็ขาก็ตรงด้วยเอามือมาประสานกับที่หน้าอกนะคะเหมือนพนมมือเนี่ยแล้วเราก็ดันฝ่ามือนะคะดันฝ่ามือเข้าหากันนะคะนับ 1 2 3 4 5แล้วก็ยืดแขนตึง ตึงเลยนะลูกตึงเลยนะคะตึงแขนตึงเลยเอียงไปทาง ซ้ายแล้วก็นับ1 2 3 4 5แล้วก็เอียงไปทางขวานับ1 2 3 4 5แล้วเราก็ ดันไปข้างหลังแอนขึ้นมาเลยนะแอนมาเลยนับ1 2 3 4 5แล้วก็ยืดแขนตรึงก้มนะเอานิ้วมือแตะปลายนิ้วเท้านะ1 2 3 4 5เห็นไหมคะเด็กๆแล้วก็ทำไมคะสะบัดแขน สะบัดแขนลูกสะบัดแขน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จบนะคะพอแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่กิจกรรมกันเลยนะคะ ครูตั๊กเคยเกริ่นไว้แล้วว่า อวัยวะส่วนใดที่ รับรสชาติของอาหารที่เด็กๆรับประทานเข้าไปนะคะที่ สามารถรับรสชาติของอาหารได้อย่างไร คือหน้าที่ของอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันนะคะ
คูณ
ตั้งใจ
การรับรส อาหารที่เรากินเข้าไปนั้น มีรสชาติที่แตกต่างกัน แล้วเรารับรู้รสชาติเหล่านั้นได้ยังไง ในอดีตเราเชื่อว่ารสพื้นฐานนั้นมีสี่รสได้แก่ รสเปรี้ยว รสเค็ม รสหวาน รสขม และที่ลิ้นของเราก็มีตำแหน่งในการรับรสทั้งสี่ดังนี้ รสเปรี้ยวอยู่ที่ขอบลิ้นด้านหลัง รสเค็มอยู่ที่ขอบลิ้นด้านหน้า รสหวานอยู่ที่ปลายลิ้น และรสขมจะอยู่ที่โคนลิ้น ซึ่งแท้จริงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย ซึ่งก็ไม่ใช่แค่ลิ้นเท่านั้นที่สามารถรับรสได้ เพราะเรายังสามารถรับรสได้ที่เพดานปาก ฝาปิดกล่องเสียง และหลอดอาหารตอนต้นได้อีกด้วย เพราะอวัยวะเหล่านี้มีต่อมรับรสอยู่ แต่ที่บริเวณลิ้นจะมีต่อมรับรสมากที่สุด ต่อมรับรสจะฝังตัวอยู่ภายในปุ่มรับรสอีกที ซึ่งหนึ่งปุ่มรับรสก็จะมีต่อมรับรสตั้งแต่ 30 ถึง 500 ต่อม และในต่อมรับรสก็จะมีเซลล์รับรสเรียงตัวกันอยู่ภายในอีกทีหนึ่ง เมื่อเรากินอาหารเข้าไป อาหารจะถูกย่อย และสารเคมีในอาหารจะถูกละลายออกมาผสมกับน้ำลายและน้ำย่อย เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี และกระตุ้นให้ต่อมรับรสรับการเปลี่ยนแปลงทางเคมี และรับรู้ถึงรสชาติอาหาร แล้วส่งความรู้สึกผ่านเส้นประสาท เข้าสู่ระบบประสาทส่วนกลาง เพื่อแปลความหมายว่าเป็นรสอะไร การรับรู้รสชาติอาหารต้องอาศัยองค์ประกอบอื่นๆด้วย เช่น กลิ่น สี หรืออุณหภูมิร้อนหรือเย็น
เด็กๆคะเด็กๆก็ได้ดูวิดีโอจบไปแล้วนะคะเห็นไหมเด็กๆเห็นไหมคะว่าอวัยวะส่วนใดที่รับรู้รสชาติอาหารที่เด็กๆรับประทานเข้าไป นี้เด็กๆตอบครูต้าได้หรือยังคะคืออะไรคะเด็กๆคือลิ้นใช่ไหมคะลิ้นมีหน้าที่รับรู้รสชาติของอาหารที่เด็กรับประทานเข้าไปทีนี้ลิ้นจะมีหน้าที่รับรู้รสชาติและรับรู้รสชาติที่มีสี่รสชาติเป็นพื้นฐาน มันคือรสอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูที่ว่า เรารับประทานอะไรเข้าไปมันถึงได้รู้ว่าเป็นรสนี้รสนี้รสนั้นนะคะอันนี้คือ อวัยวะสัมผัสในการชิมรสนะคะคือลิ้นนะคะเด็กๆลิ้นจะมีหน้าที่รับรู้รสชาติของอาหารที่เด็กรับประทานเข้าไปทีนี้เรามาดูที่ว่าพอเราทานอาหารสิ่งนี้ไปแล้วเนี่ยเอ๊ะทำไมมันเป็นรสเปรี้ยวล่ะลูกเห็นไหมคะอันนี้คือการชิมรสที่มีรสเปรี้ยวเด็กๆรู้จักมะลิงปิงไหมคะเห็นไหมมะลิงปิงเนี่ยนะคะมีรสชาติที่เปรี้ยวนะคะโอ้โหอร่อยนะคะคุณครูกินแล้วนะจิ้มเกลือนิดนึงรสชาติกลมกล่อมแต่มันก็มีรสเปรี้ยวหน่อยนึงนะคะ รับประทานได้แต่อย่ารับประทานเยอะนะคะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆจะท้องเสียนะคะนี่มะนาวเห็นไหมมะนาวก็มีรสเปรี้ยวนะคะมะนาวมีไว้ทำอะไรคะปรุงอาหารนะคะทำอาหารนะคะลูกนะคะแล้วก็มีมะขามเห็นไหมมะขามจะมี2ชนิดนะลูกมะขามหวานกับมะขาม เปรี้ยวนะคะ มะขามเปรี้ยวเนี่ยฝักเล็กๆเนี่ยเรามาใช้เป็นประกอบทำอาหารได้คือตำน้ำพริกนะคะ มะขามพอมันแก่ตัวแล้วมันเก็บรับประทานได้มันก็จะมีลักษณะฝักเป็นแบบนี้นะคะลูกเห็นไหมข้างในจะเป็นเนื้อสีน้ำตาลนะคะแล้วข้างในเนื้อสีน้ำตาลมันก็จะมีเมล็ดสีดำนะคะเวลารับประทานหนูต้องเอาเมล็ดออกอันนี้คืออาหารที่มีรสชาติคือรสเปรี้ยวนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูซิว่าอาหารอะไรที่เรา รับประทานเข้าไปแล้วมีรสหวาน เช่น ลูกอมลูกฝาดเห็นไหมคะมีรสหวานเนี่ยของชอบเด็กๆเลยนะพอรับทานเข้าไปปุ๊บมันแตะลิ้นปุ๊บลิ้นเรารับรู้รสชาติเลยว่าหวานเห็นไหมขนมเค้กเห็นไหมขนมเค้กก็มีรสหวาน และสิ่งสำคัญอาหารที่เด็กๆชอบคืออะไรคะโค้กเห็นไหม น้ำอัดลม น้ำอัดลมมันเนี่ยมีหลายสีเลยสีแดงสีส้ม สีดำแล้วก็สีเขียวเห็นไหมคะเป็นน้ำอัดลมที่มีรสหวานนะคะเป็นรสที่เด็กๆชอบแต่เด็กๆอย่าทานเยอะนะคะถ้าทานเยอะทานมากมันจะเกิดภาวะอะไรคะโรคอ้วนในตัวเด็กนะคะลูกเดี๋ยวเรามาดูอีกว่าลิ้นสามารถรับรสชาติอาหารอะไรได้อีกอันนี้คืออะไรคะเด็กๆรสเค็ม เห็นไหมรสเค็มมันจะมีอยู่ในน้ำปลาใส่ปรุงรสแล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ ซอสปรุงรสก็มีอะไรตาเด็กสมบูรณ์ภูเขาทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นน้ำปลาที่มีรสเค็มรสชาติเค็มอันนี้เกลือนะคะลูกนะคะเกลือนะคะเกลือก็มีรสชาติคือรสเค็มนะคะเอาไว้ปรุงอาหารอันนี้ปลาเค็มนะลูกนะคะปลาเค็มนะ นะคะเอาไปแช่เกลือแล้วก็เอาไปตากแดดเห็นไหมพอเอามาทอดปุ๊บมันก็เป็นรสเค็มเนี่ยเขาถึงเรียกว่าปลาเค็มนะคะลูกอ่ะมาดูสิว่าลิ้นมีหน้าที่รับรสชาติอะไรได้อีกอันนี้อะไรคะลูกรสขมเห็นไหมคะรสขมอันนี้เป็นผักหรือผลไม้คะเด็กๆเด็กๆรู้จักไหมคะอันนี้เป็นผักนะลูกเขาเรียกว่าผักอะไรคะผักมะระ นะคะผักมะระจะมีรสชาติขมถ้าเรากิน เปลือกเขียวๆเงี้ยนะเอามากัดจะมีรสชาติขมเลยแล้วเวลาผู้ปกครองเอามาทำอาหารส่วนมากก็จะเอาไปต้มก่อนนะคะให้รสขมมันออกหน่อยนึงนะคะแล้วก็เอามาทำอาหารรับประทานได้อร่อยค่ะไม่ขมมาก และอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือยานะคะในวัยหนูเนี่ยนะคะวัยเล็กๆเนี่ยกินยาทุกอย่างเด็กๆก็จะบอกว่าขมจังเลยคุณแม่ขมจังเลยคุณพ่อขมจังเลยค่ะคุณหมอขาขมจังเลยค่ะคุณครูเห็นไหมรสชาติที่เด็กกินยาในวัยของหนูเนี่ยเด็กจะบอกเลยว่ายาเนี่ยทุกชนิดขมหมดเลยใช่ไหมคะ ขมหรือหวานเด็กๆก็ต้องไหมคะต้องทานเวลาเด็กไม่สบายขึ้นมาเด็กๆก็ต้องทานยานะลูกนะคะ ก่อนที่ครูตะจะจบกิจกรรมนะคะในวันนี้คุณครูก็มีการบ้าน นะคะการบ้านมาให้เด็กๆนะคะเล่มเนี่ยเล่มไหนคะอันนี้เล่ม1นะคะลูก เล่ม1นะคะเล่ม1ไปดูซิหน้าไหน หน้าจะมีรูปภาพหอยทากนะหอยทากนะคะให้เด็กๆเอาดินสอจดวงในก่อนจดวงในตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยวงในอนุก็ลากตามเส้นรอยปะไปวนไปทางซ้ายมือนะคะเนี่ยลากวนไปทางซ้ายมือนะคะ เอาใหม่นะคะครูตั๊กจะอธิบายใหม่นะคะเอาดินสอจดวงในตรงเนี้ยจุดเริ่มต้นตรงเนี้ยแล้วลากเส้นตามรอยปะวนไปทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายให้ครบรอยเส้นปะ ของมันเลยนะคะเสร็จแล้วหนูก็ระบายสีให้สวยงามแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งนะส่งรูปมาในไลน์กลุ่มของแต่ละห้องนะคะเด็กๆนะระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆเก่งทุกคนเลยแล้วก็น่ารักทุกคนเลยตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานกันทุกคนเลยนะคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะตบมือให้เด็กๆหน่อยนะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันวันนี้คุณครูก็ขอสรุปนะคะเนื้อหาที่เด็กเรียนในวันนี้นะคะการที่เรารับประทานอาหารทุกชนิดไม่ว่าอาหารอะไรก็แล้วแต่นะคะลิ้นของเราจะมีหน้าที่รับรส ชาติของอาหารที่เด็กๆรับประทานเข้าไปนะคะรสชาติของอาหารเนี่ยจะมีสี่รสเป็นพื้นฐานคือมีรสอะไรคะ รสเปรี้ยว รสหวาน รสเค็มแล้วก็รสขมใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆนะคะ เลือกรับประทานอาหารที่เด็กๆชอบเด็กๆก็จะเจอแต่รสเดียวคือรสหวานใช่ไหมคะฉะนั้นถ้าเด็กๆอยากรับประทานอาหารที่ให้ได้รสชาติทั้งสี่รสเนี่ยเด็กๆก็ต้องดูด้วยว่าเอ๊ะอันไหนนะมันเปรี้ยวอยากชิมมันเปรี้ยวจริงหรือเปล่าอย่างที่คุณครูแนะนำคุณครูบอกลองมาชิมสิมันเปรี้ยวจริงไหม รสขมดูซิว่า อาหารชนิดไหนที่ทานเข้าไปแล้วมันมีรสขมนะเหมือนที่ครูตะแนะนำบอกไปหรือเปล่าคะเด็กๆก็ลองซื้อมาชิมมาชิมรสดูว่ามันรสขมจริงๆหรือเปล่าหรือรสเค็ม รสเค็มก็สามารถเอามาลองชิมได้เลยเช่นเกลือหรือน้ำปลาที่บ้านนะอย่าชิมเยอะนะแค่แตะลิ้นก็พอแล้วจะรู้แล้วว่านะมีรสชาติคือรสขมนะคะครูตาก็ขอ จบกิจกรรมในวันนี้นะคะเด็กๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะนะคะคิดถึงเด็กๆทุกคนเลยนะคะเด็กๆเก่งทุกคนเลยค่ะ